ที่ที่ ที่โพสต์ไปเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาที่จะไป เอ่อเขาเรียกว่า blame หรือว่า discredit ใครนะฮะที่จริงเป็นคนเป็นคนแบบว่ารักธรรมชาติชอบเที่ยวชอบอะไรแบบนี้แล้วก็เอ่อตอนพูดไปเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่า อยู่ค่ายไหนช่องไหนด้วยนะฮะแต่ว่าคำพูดของผมเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างรุนแรงนะฮะแล้วก็เอ่อ คือใครได้ยินเนี่ยก็อาจจะ สำหรับแฟนๆของทางรายการของทางช่องก็อาจจะไม่ชอบนะครับผมครั้งที่แล้วบอกไปด้วยว่าไม่รู้จริงๆว่าอยู่ช่องไหน เพราะว่าผมเองผมดูใน YouTube ลองไปเปิดใน YouTube ดูนะฮะมันจะไม่มีโลโก้ช่องไม่รู้จริงๆเพราะว่าผมไม่ได้ดูทีวี นะฮะแต่ว่าตอนนี้ทราบแล้วล่ะแล้วก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าพี่ๆสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนนะฮะอีกครั้งหนึ่งของผมว่าเออก็ มันเป็นเรื่อง sensitive อะแล้วบางทีเราเขียนแฮชแท็กเราไม่ได้ พูดตรงๆว่าคิดน้อยแล้วก็คำนึงไม่ได้คำนึงว่าจะไปกระทบใครจริงๆเราแค่ เจตนาเรายิงตรงถึง ถึงถึงการอนุรักษ์มากกว่านะฮะที่อยากจะให้ช่วยกัน ก็ที่จริงก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ที่จริงขอโทษไปหมดแล้วแล้วก็
แปลว่าตอนนั้นแบบใช้อารมณ์มากกว่าการแบบ
ครับ ที่จริงมันไม่ได้มันไม่ได้ใช้อารมณ์โกรธหรืออะไรเลยนะฮะที่ตอนตอนโพสอะแต่ตอนโพสไปอะมันก็แค่แบบเฮ้ยโหแบบสงสารสัตว์อะอะไรเงี้ยครับผม
แต่ feedback ตีกลับก็
ค่อนข้างแรง
รุนแรง
ก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าก็ผมว่าผมก็ออกมาพูดแล้วก็ขอโทษแล้วก็เอ่อที่จริงมันเป็นสิ่งที่เราต้องต้องยอมรับอะเพราะว่าเพราะว่าเราโพสต์ไปนะฮะแล้วเราก็เป็นคนสาธารณะที่ทุกคนแบบว่าอ่ะเห็นแล้วก็ดูผมว่าน่าจะคือผมเองถ้าผมเป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นแฟนรายการใดรายการหนึ่งแล้วเราชอบมากๆอะเราก็อาจจะมีเอฟเฟกต์กับตัวเรานะครับแต่ว่าไม่อยากจะให้ไปมองในเรื่องของเอ่อ เป็นการแข่งขันของทางช่องนะฮะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมเองก็ทำงานร่วมได้กับทุกช่องแล้วก็ทุกช่องจริงๆแล้วก็เป็นพันธมิตรกันหมดอะเวลาเราทำโครงการอะไรดีๆร่วมกันมันก็ผนึกกำลังกันได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบ่งแยกว่าเป็นช่องไหนเพราะว่าทุกคนก็ทำหน้าที่แล้วก็ทำงานของตัวเองไปนะครับผลิตผลิตผลงานดีๆให้กับประชาชนได้ดู
น้อยใจไหมคะที่คนอื่นก็โพสต์แบบเราอะแต่ว่าไม่เห็นมี feedback อะไรขนาดนี้เลย
ที่จริงหลังจากวันนั้นน่ะมันก็ช่วงแรกมันมีบ้างแต่ว่าผมเองก็ตกผลึกในเรื่องของความคิด มาแล้วซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่า เอ่อใจเขาใจเราอะครับแล้วก็ มันไม่มีใครหรอกที่จะเห็นเห็นตรงกันร้อยเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นผมว่าผมเข้าใจทุกอย่าง เวลาเวลามันมันเหมือนเวลาเราเลือกของอะมันมันก็อย่างที่บอกมันไม่มีใครชอบของชิ้นเดียวกันทั้งหมดอะ ผมเองก็สำหรับใครที่ติที่ว่าอะไรเงี้ยผมก็ต้องต้องผมเข้าใจแล้วก็ขอโทษด้วย
ตอนที่
หลังจากนี้ต้องระมัดระวังการโพสต์มากขึ้นไหมคะเวลาที่เราจะโพสต์อะไร
เอ่อ ผมก็ ที่จริงระวังมาโดยตลอดนะฮะแล้วก็เรื่องโซเชียลเนี่ยเป็นเรื่องที่ sensitive เราเนี่ยไม่อยากจะผมผมคิดว่าแบบเฮ้ยโอ้โหคือการเมืองเราก็พูดไม่ได้เพราะมันเป็น
อืม
sensitive แต่ว่าเรื่องสัตว์เราก็คิดว่าเออมันเป็นเรื่องที่ ทุกคนน่าจะเห็นด้วยนะในการที่จะช่วยกันรณรงค์แต่ว่าณวันนี้ก็รู้แล้วว่า คนเรามีความคิดหลายแบบนะฮะแล้วแล้วสิ่งที่จะตามมาบางทีมันไม่ได้กระทบแค่เราไม่ได้พูดเรื่องถึงสัตว์อย่างเดียวแต่มันไปกระทบเรื่องของรายการเรื่องของเรตติ้งหรือเรื่องของช่องอะไรเงี้ยถึงแม้เราจะโพสต์ไว้แล้วเราไม่ได้คิดก็ตามว่ามันจะกระทบแต่ว่า ด้วยความไตร่ตรองแล้วอาจจะไตร่ตรองไม่มากพอแล้วพอมันไปกระทบมันก็ไปกระทบจิตใจคนที่เขาเขารักเขาชอบอยู่ซึ่งอันนั้นก็ผมเองก็เข้าใจ
ความสัมพันธ์
ในการทางพี่ป๊อกเองได้เคลียร์กันไหม
เออ
เอ่อที่จริงกับพี่ป๊อกไม่ได้เคลียร์ครับผมว่าสำหรับทางผู้ใหญ่ทางฝั่งนั้นนะผมก็ตอบไปหมดแล้วในวันนั้นที่พี่ๆมาสัมภาษณ์ว่าผมก็ต้องขอโทษด้วยที่ที่ที่ทำให้รู้สึกว่าผมไปพาดพิงแต่ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปเอ่อทำลายชื่อเสียงหรือว่าไป ไปกระทบกับ ผู้ทรงคุณวุฒิหรือว่า ผู้ร่วมแข่งขันในรายการผมผมพูดตรงๆว่าผมก็ดูรายการ แล้วแต่ว่าผมไม่รู้จริงๆว่าอยู่ที่ช่องไหนเพราะผมดู YouTube นะครับ
รู้สึกยังไงบ้างตอนที่แบบมันมีกระแสตีกลับมาแล้วก็ขุดอะไรต่างๆของเราอะ
ก็ที่จริงก็ค่อนข้างงงสับสนค่อนข้างมากก็น้อยใจแหละแต่ว่าแต่ว่าผมก็เข้าใจนะแล้วก็ตัวผมเองผมก็มันเหมือนก็ คนที่เข้ามาเม้นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็โดนผลกระทบไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งอันนั้นผมไม่ไปพูดถึงแล้วกันแต่ถ้าตัวผมเองเนี่ยผมผมเองเนี่ย ผมก็เคยเคยกินเคยทานหูฉลามหรืออะไรเงี้ยที่เขาโพสต์เขาว่าผมมาแต่ว่าแล้ววันนี้ผมเลิกแล้วแล้วส่วนไอ้รายการที่ผมทำเนี่ยมันก็เป็นรายการที่เอ่อทางนั้นนะเขาปรุงมาอยู่แล้วทางญี่ปุ่นผมมาเป็นแค่ผู้ดำเนินรายการแล้วก็เอ่อ present ออกไปนะฮะมันเป็นมันเป็นอีกหนึ่งงานอะซึ่งซึ่งแต่ว่าในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของความ ความความรักธรรมชาติอะไรเงี้ยผมเองผมก็ผมก็ active เต็มที่นะฮะในเรื่องในในในทุกๆเรื่องถ้าถ้าเกิดหลายคนได้ที่ติดตามผมจะเรื่องเสือดำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ อ่าบางคนอาจจะไม่เห็นก็ตามแต่ว่าไม่เป็นไรก็ทุกตอนนี้ก็รู้สึกว่าถ้าจะ active อะไรก็แล้วแต่ก็ active ในในพื้นที่ของตัวเองที่ไม่ส่งผลกระทบแล้วก็เลือกที่จะทำ มากกว่าคือเราคิดอยู่อย่างเดียวว่าเราเป็นแค่กระบอกเสียงอะเราก็คิดว่ามันจะมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้อะไรเงี้ยอยากจะทำอยากจะให้ชื่อเสียงของเรามัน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  มันเดินหน้าแล้วก็ ใช้ประสิทธิภาพมันให้เต็มที่ในการในการในการทำความดีอะไรเงี้ยแต่ว่าในณวันนี้ด้วยด้วยโลกที่มันเปลี่ยนไปหลายมุมมองอะไรที่เข้ามามันก็ต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นผมเองก็คง เลือกที่จะ ช่วยในวิธีอื่นในในที่ไม่กระทบคนอื่น แล้วก็ไม่มีกระทบกับตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้าง
อีกเรื่องหนึ่งฮะที่ที่ตาบอกว่าถ้าจะจีบฐิสาต้องผ่านพี่ตาไปก่อน
ครับ ก็ต้องเหมือนจะต้องผ่านทุกคนนะครับ
<laughs> ดูดูทุกคนเขาจะเป็นห่วงฐิสาเนาะ
ครับ ก็ผมก็เป็นห่วงครับนะฮะก็ที่จริง นั่นแหละครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป แต่ว่า
คือเขาเรียนรู้กับเราแล้ว
เรียนรู้กับเราแล้ว ก็ก็รู้จักกันแล้วครับ ก็ค่อยๆคุยกันไปนะฮะ แล้วก็ศึกษากันไป แต่ว่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีจำกัดความว่า เฮ้ย มันจะต้อง อะไรยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่าผมก็เพิ่งเรียนรู้กับรู้จักกับน้องเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ก็นั่นแหละครับ ผ่านทางพี่ตาผ่านทางพี่แอนแก๊งเขาอะไรเงี้ย
ท้อไหมคะฝ่าฝ่าด่านหลายคนไหมคะกว่าจะ
พร้อมครับ ผมว่าผมว่าการที่แบบว่าเรารู้จักคนคนหนึ่งแล้ว ทำให้เราเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย ผมเองก็ไม่ใช่อายุน้อยละที่จริงมัน หลายคนก็เป็นห่วงนะว่าเอ๊ะช่วงแรกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ทุกคนก็ ให้อยากให้ดูต่อไป
ถ้าเขาให้เวลาระยะเวลาแบบนานกว่านี้แบบสองปีสามปีเราเรา
มันไม่มี ผมว่ามันไม่มีกำหนดนะบางทีแบบคนมันถึงเวลามันก็อาจจะใช่หรือมันอาจจะไม่ใช่ก็ตาม ซึ่งซึ่งซึ่งความคาดหวังอ่ะ อ่า เรา ความคาดหวังมันคงมันคงมีแต่ว่าถามว่า ถ้ามันผิดหวังมันก็คงไม่ได้เป็นเรื่องของว่าใครผิดหรือว่า หรือหรือว่าโกรธใครอะไรเงี้ยเพราะว่า มันมันมันเราก็ไม่ได้รู้จักเขามาตั้งแต่แรก แล้วก็ณวันนี้แค่แบบได้ได้ได้เรียนรู้จักได้รู้จักกันอย่างเงี้ยผมก็ถือว่าผมผมว่าผมโชคดีแล้ว
เขาเปลี่ยนเราเป็นในทางที่ดีอย่างไรบ้าง
ไม่ไม่เจาะได้ไหมครับ
<laughs> แล้วสไตล์เออ
ก็คือไม่หรอกผมว่าผมว่าบางทีคนเราอ่ะ มันเป็นแกลบนะ
เออ
บางทีเราก็ บางทีเราก็สว่างในในช่วงเวลาสั้นๆแล้วบางทีเราก็เปลี่ยนตัวเองในในอายุที่มันถึงบางทีเมื่อวานยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยแต่วันนี้เฮ้ยตัดสินใจแล้วว่าจะ
อืม
เลือกเดินทางแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนข่าวที่เพิ่งเกิดขึ้นอย่างเรื่องเรื่องเรื่องดราม่าเรื่องกระเบนอะไรเงี้ย
อืม
ที่จริงมันก็เป็นผมว่ามันเป็นความโชคร้ายในความโชคดีของตัวผมเอง ผมอาจจะโดนแฟนๆหรือว่าหลายคนอคติไปแล้ว แล้วก็ไม่ชอบผมด่าผมหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าผมว่ามันเป็นคีย์สำคัญในการที่ผมจะดำเนินชีวิตได้อย่าง เขาเรียกว่ายังไงเดีย
อีกแบบหนึ่ง
รอบคอบมากขึ้นนะฮะมีสติมากขึ้น แล้วก็พูดตรงๆว่ามันมันคิดหลายอย่างว่าเอ๊ะทำไมโลกเรามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ผมพูดตรงๆว่าก็ใช้ธรรมะมาในการในในในการบอกตัวเองมากขึ้นด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเราจะต้องเดินทางแบบไหนอะไร
อืมอย่างไลฟ์สไตล์เรากับฐิสาก็ตรงกันนะคะชอบดำน้ำรักธรรมชาติ
ที่จริงผมว่ามันเป็น basic สำหรับคนที่แบบว่าใช้ชีวิตง่ายๆนะก็ชอบชอบชอบเที่ยวชอบดำน้ำชอบรักสัตว์อะไรแบบเนี้ยครับ
อย่างพี่ตาเขาบอกว่าดำน้ำไม่เป็นก็อยากจะไปด้วยถ้าเกิดจะไปด้วยกัน
อ๋อพี่ต้าเหรอครับ แกก็คงต้องไปอะครับ เพราะว่าถ้าแกไม่ไปผมก็คงจะอดไป
<laughs> ก็คือยอมให้แกไป
แต่ยังไม่รู้ว่ามันคือมันยังไม่มีทริปอะไรอย่างนั้นเกิดขึ้นหรอกครับเพราะว่าทุกคนก็งานยุ่งอะไรครับ
อืม เออ
เรียกว่าเดินหน้าลุยเดินหน้าจีบ
เออมันคือทุกคนอะคิดว่าผมออกตัวแรงแต่ว่าตัวตัวปั้นจั่นเองปั้นจั่นเป็นคนปั้นจั่นเป็นคนพูด ค่อนข้างชัดเจนไงแล้วก็อย่างถ้าแบบว่าแต่ก่อนอะคือที่ไม่พูดก็เพราะว่าคือ อีกคนหนึ่งไม่ชอบให้พูด เราก็เลือกที่จะพูดกลางๆ เพราะว่าเราก็เข้าใจว่าเวลาพี่ๆมาถาม เราก็ต้องมีอะไรกลับไปบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าตอนตอนนี้มันก็คือ ผมก็นิสัยผมอะมันก็ พูดพูดชัดเจนพูดตรงๆ แต่ว่าอาจจะไม่ตรงในทุกเรื่องแล้วเพราะว่าเพราะว่ากลัว
แสดงว่าช่วงนี้ไปไหนก็มีคนคุมตลอดไม่เคยได้ไปไหนกันสองคนเลย
มันไม่ใช่คุมนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วผมได้รู้จักน้องเขา แล้วการที่ไปกันเป็นกลุ่ม ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ที่ที่ดีจากจากภาพของตัวน้องเองด้วย แล้วก็ตัวตัวปั้นจั่นเองด้วยนะฮะปั้นจั่นไม่ได้ ปั้นจั่นทำอะไรในที่แจ้ง ไม่ได้ทำในที่ลับ คุยก็คุยตรงๆ ไปกับพี่กลุ่มใหญ่ แล้วก็ผมว่าสิ่งที่ผมห่วงที่สุดก็คือเอ่อ คนจะมองน้องไม่ดี เพราะตัวผมเองเนี่ยผมก็ใครก็ชอบผมว่าผมแบดบอย
ค่ะ
อืม
อ่า
แต่เราไม่แบดบอย
ก็มันก็แล้วแต่มุมมอง
ก็รักจริงเหมือนแต่งแหละเนาะ
ก็แล้วแต่มุมมองครับ
เออ
<laughs>